เขา Gen Z นี่เขาเกิดบนช่วงเวลาที่โลกเปลี่ยน
นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจบริบทของคนรุ่นหลังหรือคนรุ่นใหม่เนี่ย ฝาก อนาคตยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเฒ่ารายงานตัวนะครับ วันนี้สามเฒ่ามาพูดถึง คนรุ่นใหม่ คือพลังแห่งอนาคต
กลุ่มที่เยอะมากเนี่ยคือกลุ่ม Gen Y
ใช่
กลุ่ม Gen Y นี่เป็นลูกของ Baby Boomer
Baby Boomer ในส่วนของประเทศไทยมีอยู่ 33%
ไทย ครับ ครับ
นั่นคือพลัง
กลุ่มใหญ่ที่สุด
ของกลุ่มนี้ที่จะขับเคลื่อนโลก 70% เนี่ย พวก Gen Y นี่ชอบ
ชอบความสมดุล
สมดุล
ระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัว
ชอบความ ใช่
นะครับพวกนี้เป็นพูดถึงเรื่อง balancing
มากกว่าค่าตอบแทน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่โหมทำงานจนกระทั่งว่าไม่มีโอกาสพักผ่อนเลยไม่ใช่เพราะฉะนั้น
ไม่ได้เวลาใช้เงิน
เพราะพวกนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งทำงานเวลาหนึ่งก็คือครอบครัว
ใช่
หรือว่าเพื่อตัวเองอะไรเงี้ย
60% เนี่ยต้องการความยืดหยุ่นในการทำงานแบบ anytime anywhere
และ any device
Any device
any device ประเภทว่าเฮ้ยเข้างาน8
ก็ผม
โมงเลิกไม่ใช่เลยนะ
มันไม่ได้คือพวกนี้ในออฟฟิศไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ใช่
ใช่เดี๋ยวนี้หลายแห่งก็ทำ work from home มาตลอดแล้ว
แต่ถ้ามีนายเป็น baby boomer บางทีไม่ชอบนะ
ใช่
มันขีดเส้นแดงตอน830บ้างอะไรบ้างเนี่ยแม่งตอกบัตร
เช็ค
<laughs> ไม่
เช็ค
กันนะ
เอานะฮะ
เซ็นไว้เลย
ใช่ไหม
41% ต้องการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารมองโอกาสในการทำงานต่างประเทศอยู่ 37% ทีนี้ มาดูในเรื่องผลสำรวจของเงินออมปรากฏว่าไม่มีเงินออมสูงถึง 50%
แล้วพวกนี้ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเนี่ย
ใช้ไง
ใช้ชีวิต
คือ
ใช้มาหมดไป
balance
มาแล้วใช้มาแล้วใช้
ระหว่างการทำงานกับครอบครัวแล้วก็การใช้ชีวิต
ครับ
ครับ ผ่อนชำระหนี้สินไม่ตรงเวลาอะไรเนี่ยพี่สิ
ไม่ตรงเวลาก็สังเกตดูลูกเรานั่นแหละ ได้รับเงินเดือนมาแป๊บเดียวมาขอตังค์เราอีกอ่ะ
ใช่นี่พฤติกรรมเขานะครับ
ประมาณนั้น นี่
มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ
นี่
45% เลยนะพี่นี่มันใกล้เคียงกับเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงว่าคนสำรวจมานี่เป็นจริงดูแล้วมันใช่
เรื่องจริงแหละ
ทีนี้เรามาดูความต้องการพื้นฐาน New Gen พวกนี้ว่าความต้องการพื้นฐานของเขามีอะไรบ้างผมชอบคำว่าเนี่ยบริโภคสื่อแบบมี time แทน prime time
สมัยก่อนนี่เป็นห่วงต้องแย่งเรื่อง prime time มันนะแต่ของเขานี่คือ me time
ใช่
คือ
อยากดูเมื่อไหร่ก็ได้
เวลาของกู
บริษัทใดก็ตามแต่ผลิตสินค้ามาเพื่อหวังกำไรเพียงอย่างเดียวนะกลุ่มนี้รับไม่ได้
ใช่ยุคสมัยก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินไหมว่ามีการสำรวจความพึงพอใจของผู้บริโภค
นะ
customer satisfaction
ใช่
เมื่อก่อนไม่มีนะแต่หลังๆนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่มากเลย
เป็นเบสิกในการวางแผน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ที่จะเดินหน้าไปเดินไปข้างหน้าเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่แต่ต่อไปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องสังคมนะเข้ามาด้วยนะเช่นสมมติว่าบริษัทนี้เนี่ยผลิตสินค้าโดยนี่แต่ปรากฏว่าคุณไปสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ย
เรื่องสังคม
อันนี้ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ได้ มันก้าวไปถึงขนาดนี้จะกลายเป็น
ใช่
social enterprise แล้ว
ใช่
เราเนี่ยรายได้หลักกลายเป็นท่องเที่ยวแล้วไง
<laughs>
เพราะว่าเงี้ยคนรุ่นนี้มันชอบท่องเที่ยว
เออจริงๆแล้วเนี่ยนะการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการเรียนรู้นะ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่เข้าใจเราคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยคือการไปใช้ตังค์ให้เปลือง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการท่องเที่ยวคือการเรียนรู้เพราะว่าคุณจะเกิด creativity คุณจะเห็นโน่นเห็นนั่นใช่
ในช่วงการท่องเที่ยวได้เห็นอะไรต่างกันไป
อาชีพหลากหลายของ Gen Y เนี่ยนะ
อ่าฮะ
นี่เฉพาะ Gen Y นะ ไม่ Gen Z นะ
Gen Y
Gen Z มันไปอีกมิติหนึ่งเนี่ยผลสำรวจยังไม่ออก
อ่า อืมอืม ใช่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 
นะ คือแต่ก่อนเราก็ต้องเรียนช่างภาพ CU คืออะไร
Medium shot long shot
Medium shot long shot
close up
สมัยนี้นะมันมีโทรศัพท์มือถืออันเดียวคุณก็เป็นช่างภาพ
ทำได้หมด
เออใช่
หากินได้แล้วนะ
ใช่ โรงเรียนสอนเนี่ยหายหมดเลยไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้พวกเป็น
ใช่ไหม
แล้วตอนนี้มันเข้าไปเรียนในอินเทอร์เน็ตได้
ก็ใช่ดิ
ในออนไลน์ได้มันรู้หมด
ใช่
Depth of Field ยังไงยังไงทำยังไงวิธีการอะไรพวกนี้เขารู้หมด
แล้วเดี๋ยวนี้นะ AI ก็ช่วยให้ช่างภาพอิสระ ใส่เงี้ยฟิลเตอร์หน้าสวยที่
ได้หมด
TikTok ทำตรงนี้นะเนี่ยเงี้ย
อ่าได้หมดได้หมด
ใช่ใช่
ปรับหน้าตาอะไรได้หมด
มันถ่ายสวยกว่าของจริงอีก
ใช่
เออ
นะ
นะ
ใช่
หน้าใส
แล้วไอเดียมือถือใหม่รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันแน่นอนมาก
เดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตนะดูมือถือนี่โฆษณากันเรื่องถ่ายรูปนะ
ถูกต้องกล้องแบบไหนยังไง
แบบไหนมานี่นี่มาโอ้ย
Graphic designer แต่ก่อนเนี่ย graphic designer เนี่ยคนแทบไม่อยากจะเรียนเพราะว่าโปรแกรมมันแพงเราทำงานเนี่ยซื้อโปรแกรม
ตกงาน ใช่
graphic designer มาโอ้โหพี่
โอ้ยเยอะเครื่องก็
ไม่เป็น 20-30 ล้าน
ใช่
วันนี้ฟรี
ฟรี
อย่างนี้ทำอยู่ในมือถือนี่แหละ
ใช่
ก็นั่นแหละ
ใช่
ก็ผมอธิบายให้ฟังหน่อย สมัยก่อนเนี่ย สถานีโทรทัศน์เนี่ยต้องมี
อืม
graphic design
อ่าใช่ใช่ถูก
ที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะเริ่มต้นในการที่ว่าเราแค่พลิกภาพอย่างนี้นะ หนึ่งภาพนะ
อืม
เนี่ย
อืม
อย่างเงี้ยพลิกภาพอย่างนี้นะ มีสตูดิโอทำได้อยู่แห่งเดียวในประเทศไทยเมื่อตอนเริ่มใหม่ 8,000
<laughs> ค่าพลิก
นั่นแหละ
และใช้เวลาเป็นวันนะ
หน้านะ เออ
นั่นแหละ นะ
และเดี๋ยวนี้เนี่ยทำอยู่ในนี้หมด
นักออกแบบการท่องเที่ยว
เออ
มิติของการท่องเที่ยวเห็นไหมพี่มันมีความหลากหลายไปเยอะมากไม่ใช่ที่สวยอย่างเดียวนะเกษตรทำไมท่องเที่ยวได้
ใช่ ใช่ใช่ อืมอืม
ใช่
ได้หมดแหละ
มันองค์ความรู้ไงพี่
เดี๋ยวนี้ ใช่
ใช่ ได้หมด
คือคนเนี่ยอยากเห็นอยากรู้อะไรมากขึ้นนอกจากการท่องเที่ยวไปดูทะเลแล้วเนี่ยเขาอาจจะอยากไปภูเขาอยากไปชนบทอยากไปเลี้ยงควายทำนาเนี่ย
คือการท่องเที่ยว
ยังเป็นท่องเที่ยวได้เลยยังขายได้เลย
เอางี้ง่ายๆเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงอะพี่ทำให้คนฝรั่งมันแห่เข้ามาประเทศไทยมันขนาดไหน
เออเออ ใช่
นี่มิติของการท่องเที่ยว
ใช่ คือการท่องเที่ยวสมัยก่อนนี่เราก็จะซีวิว
ซีวิว
ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวคือเรื่องคอนเทนต์
คอนเทนต์
อืม
เรื่องคอนเทนต์ใช่
ถูกไหม เรื่องคอนเทนต์แล้วก็ เป็น story
เป็น story ของวิถี
ใช่
เออ
ชีวิตของไลฟ์
ใช่
story เออหลายหลายอย่างเนี่ยตรงเนี้ยคือในการท่องเที่ยว
สไตล์
นักพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือเยอะมาก
อ่า
เนี่ย
นะสตาร์ทอัพพวกนี้
อ่า
เยอะมาก เมื่อมีการพัฒนาพวกนี้แล้วเนี่ย
เนี่ยตรงนี้คือสำคัญ
มันคู่กันแหละ
นะไอ้มิจฉาชีพมันก็มาคู่กันมันก็ต้องมาพัฒนาพวกไซเบอร์นะครับ
พัฒนาเนี่ย ความปลอดภัย cyber security เนี่ย
ผู้จัดการสื่อสารออนไลน์
อืม
มีบริษัทต่างๆมารับผลิตคลิป เรื่องของ Data
อืม ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
นะฮะ เรื่องข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ข้อมูลทางอะไรต่างนี่ก็คือพวก
ครับ
Analytics พวก
ครับ
ประมวลผลพวกอะไรต่างเนี่ยเพราะ
ใช่
ครับ
ข้อมูลต่อไปมันมีมูลค่า
อืม ทำธนากรออกแบบต่างๆออกแบบตกแต่งอะ
ออกแบบ
ตกแต่งภายใน
ตกแต่งภายใน
นะออกแบบคอนโดออกแบบบ้าน
ใช่ใช่
นะพี่บ้านเก่าๆนะ
อืม
ทำไม
อย่าออกแบบให้มันเป็นสไตล์ modern โอโน่นี่น่ะ
เออเอาหน้ากากไปใส่
โน่นนี่อะไรต่างๆว่า
นน
แต่เขาทำมาสวยนะ
<laughs> สวย
ผมเห็นเนี่ยโอ้โห
สวยมาก
เมื่อก่อนอย่างนั้นออกมาสวยมากเลยแล้วคอนโดเนี่ย
อืม
พอคนเปลี่ยนคนเช่าใหม่หรือเปลี่ยนเจ้าของใหม่เปลี่ยนมือกันเรื่อยๆเขาก็ออกแบบกันใหม่
ใช่ใช่ ใช่เอามาใหม่ใช่ใช่
อืม นะไอ้นี่ก็คืออินฟลูเอนเซอร์นะฮะ video journalist
ใช่ ครับ
ทุกคนเป็นได้หมด
พอเราดูอาชีพที่มันหลากหลายวันนี้เนี่ย ผมเลยกลับไปนั่งคิดว่าแล้วไอ้โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่จะสอนนี่สอนอะไร
เดี๋ยวนี้ผมดูใน สาขาวิชามาอะไรนะก็มีหลากหลายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะ
นั่นแหละแต่มันจะทันเหรอมันจะทัน
มันทันว่าแค่นั้นแหละ
ความเร็วของคนพวกนี้อ่ะ
มันทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
นี่แหละน่าคิดมาก
อืม ครับ
ครับนี่เราก็มาเตือนให้
นะครับ
ตือนกลุ่มเรานะ
ครับเตือนพวกเรานี่แหละ
พวกเราเพื่อเห็นว่าโลกมันเปลี่ยนอย่างนี้คนรุ่นใหม่เขาคิดอย่างนี้คนรุ่นใหม่เขามีพฤติกรรมอย่างนี้
ใช่ ใช่
เราควรจะเข้าใจเขาเราควรจะปรับตัวหรือเราไม่ต้องเรียนรู้เขามากหรอกสักนิดหน่อยเพื่อให้รู้ว่า โลกมันเป็นยังไงแค่นั้นเองนะครับก็
อย่าไปฝืน
อย่าไปฝืน
ครับ
อย่าไปทวนกระแส
ครับ
นะครับและก็
อย่าเป็นคนแก่ดื้อด้าน
<laughs>
<laughs> พูดถึงใครนะ
ครับ
เราไง
ครับ เรานะไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะครับก็วันนี้ลาครับ
โอเค อ่า ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ